พี่เหนือค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับพี่เหนือ
สวัสดีค่ะ แล้วน้องลา
วันนี้นะคะ เรากำลังจะมาเล่น Roblox ค่ะ map map สีหรือตาย
โอ้อ่ะเราจะลองเล่นเลยใช่ไหมคะ
โอเค
ได้ยัง
ได้ละ
อ่า เจอยัง เจอกันยัง
เจอน้องลา
มาแล้ว
มาแล้วเหรอทำไมแป๊บนึงพี่นะนี่โอเคค่ะนั้นพี่ดาก็จะจอยพี่ดาก็จะทำการจอยน้องนาราไปเลยตุ๊กตานะคะ
รับรับเลยอุ้ย
รับเลยอุ้ยน้องนารารอพี่ดาก่อนระวังตายนะ
เรากลายเป็นสีแดงแล้วเหรอ รอพี่เหนือก่อน เดี๋ยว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 
อื
Color
ม
or Die Dead ไม่รู้แหละไม่รู้แหละ
ไปทางไหนไปไปสินะรับไปสิ
แต่กำลังจอยน้องนาราตามไป
ไม่ไม่ไปไม่ไป
นี่คือพี่เหนือ
เจอยังพี่เหนือเจอน้องนารายังพาพาตาม
นี่พี่เหนือคนที่กระโดดรู้แล้วอ่ะตามพี่ดาไป
ตามพี่เหนือไปตามพี่เหนือไป ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะตามพี่เหนือไปนะ
หนู
อันนี้กด
อ่าพี่น้องรักเข้าไปเลยเข้าไป
ลากกดตรงนี้อ้าวพี่ดาดีบแล้วป้าป้าป้า
ไปไปตามพี่เหนือ
ตาม
หนู
ไปแล้ว
พี่เหนือมา
อยากเป็นอันเนี้ย อยากเป็นคนเป็นผีอันเนี้ย
ตามพี่เหนือไปสิ เอาไปตามพี่เหนือไปได้ ตามพี่เหนือไปเร็วๆตามพี่เหนือไป
มาตรงนี้มาตรงนี้
ตามไปพี่เหนือไป
มาตรงนี้เหรอมาตรงนี้เร็ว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 
หนูเสียว
อ่ะลบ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 
อ่ะไม่มีใครอยู่นะ
ไม่มีไม่มีไม่มีปีศาจมาไปเลย ตามพี่เหนือไปสินาราตามพี่
หนูกลัวหนู
จะไปไหน
ไปไหน
หนูกลัว
น้องไปไหนน้องไปไหน
อุ้ยพี่อยากเจออยากเจอสีแล้ว อยากเจออะไรนะแปลงอันนี้แล้ว น้องอาราเดี๋ยวน้องอาราก็ตายอย่างโดดเดี่ยวนะ
อ๋อ
หนูกลัวหนู
ไปไปตามพี่เหนือแล้วพี่เหนือไม่มาน้องอยู่ไหนเนี่ย
ก็ตามพี่หนามาไม่เป็นไร
หนูกลัวหนูไม่เอา
เข้าไปเข้าไป
เข้ามาเร็วๆนะ
กลัวหนูไม่
เราไม่ต้องกลัวเดินไปก่อน
พี่นาอยู่พี่นาอยู่
เดินไปก่อนไปก่อน เข้าไปเข้าไปเลย
เอาเอา
มานี่มานี่มานี่
เข้าไปเลยเข้าไปไปไป
มานี่พี่นาอยู่พี่นาคุ้มครองอยู่
คุ้มครองที่ไหนผีหลอกตายเนี่ย
ไหนพี่เหนืออยู่ไหน
อ่ะอ่ะ
เออเอาไปแล้วไป
อ่ะแล้วตามพี่หนามาไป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 
ไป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 ตามพี่เหนือไป
อืม
มาตรงนี้จ้ามาตรงนี้จ้าอุ้ยพี่บ้าคุณเล
ยังยังเอาไปเลย
หนึ่งสองไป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 
เราต้องหลบ หลบใช่ไหม หลบเพราะผีผีมันตาบอดสีใช่ไหม
ใช่อย่าเสียว มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมา แล้วหลบสีแดงหลบสีแดง
เออมันลงสีแดงกับพี่เหนือ
เราเราก็ต้องดูจอเราสิไปดูจอนี่แน่เอาไป เดี๋ยวหลบก่อนหลบอ่าหลบหลบหลบ
โอ้
อยู่ไหนอยู่ไหน ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
ยังอยู่หรือเปล่าอ่ะ อ่ะไปละตามพี่หนามาว้าวมาเร็วมาเร็วมาเร็วมาแล้วเป็นตัวรุมรุม
นี่เหรอพี่เหนืออยู่กับน้องนาราแล้วเหรอ
มันกำลังกินเนื้อมนุษย์อยู่
โอ้มันจะกินเด็กเหรอไปอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะ
ใช่แล้วมันจะกินเด็กดื้อ
หนูกลัวหนูไม่เล่นไม่ได้เหรอ
เอาไปไปให้สุดสิไปให้สุดแล้วตัวเองอยู่ไหนเนี่ย
เราต้องไปให้สุด
เฮ้ย มาอยู่มาอยู่มาอยู่
ยังอยู่มันอยู่มันอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่
นี่เราอยู่กับเพื่อน ดีนะเรามีเพื่อนกันอ้าว
มันยังอยู่มันยังอยู่
อ่ะไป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 
มันยังไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ไหนไหนไหน
อุ้ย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 น้องลาลานี่รู้ทัน
เออพี่ เออ หลบอยู่หลบอยู่ไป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 
เอาไปแล้วมันมาแล้ว มานี่มานี่มานี่นาลาน้องลาลามานี่
เดินไปนาราไปนาราเก็บแปรงด้วยสินาราเก็บแปรง
เร็วเร็วเร็ว
หนูหนูไม่เอาแล้วหนูกลัว
เออพี่ไหนอยู่ไหนอะ
อ่ะนะไปเก็บแปรงก่อนไปเก็บแปรง
ไปเก็บแป้งไปเก็บแป้ง
อ่ะเก็บเก็บ
สีเขียวมีคนบอกว่าสีเขียวมันอยู่ตรงไหน
อ่ะรับรับเลย
หนูเนี่ย
อุ้ยมันมาแล้ว
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเร็ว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 
น้องลาอยู่ไหนค่ะน้องลาลาไม่เจอ
กลั ว
น้องนาราหลบอยู่ อ่ะไปเร็วเร็วนารา
หนูไม่เอาหนูกลัว
อ่ะไปแล้วไปหาแปรงอีกแปรงแปรงทาสีอยู่ไหนเร็วเร็วเดินไปเดินไป
ไม่ได้อะ
มันมีสีแดงให้หลบอยู่
นั่นเลยน้องลาลา
ไปตามพี่เหนืออยู่ไหน
อืม
พี่เหนือรอพี่เหนือมารับน้องด้วย
ลาลา มานี่ มานี่
ไปไปเดินตามพี่เหนือไปเดินตามพี่เหนือไป อ่า ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปแล้วมันไปแล้วหลบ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 
หลบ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 
มันจะมากินเรา
ไปไปไป
ย่างย่าง
ยังใช่ไหมพี่เหนือมันยังอยู่ว้าวพี่เหนือไปไหนแล้วพี่เหนือไม่รอน้องเลย
เฮ้ยเนี่ย เสียงเลยไม่รอน้อง
ไปน้องไป
งั้นหนูถ่ายถ่ายถ่าย
คือมันอยู่แถวนี้หลบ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 
หลบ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 
หนูถ่าย
มันกำลังกินเนื้อมนุษย์อยู่
ไปตามพี่เหนือพี่เหนืออยู่ไหนอะพี่เหนืออยู่ไหนอะหลบหลบหลบดาราหลบ
เฮ้ย
อืม
มามามานี่
หนูไม่เอาไม่ได้หรอก
ผีมาลองกองแกงไม่ได้หรอกผีมาลองกองแกงอย่าไปตามมันทำไมหลบหลบหลบ
เอ้ ย เสียงเสียง
ผีมาลองกองแกงเนี่ย หลบก่อนหลบก่อนจะไปไหน
พี่
พี่เหนือน้องน้องน้อง
คิดคือแบบลั่นบ้านเลย มาตามพี่หน่อยมา
ไหนไหน
มาลองกองแกงงองแงงงองแงงในซีเตอร์
มันไปไหนแล้วมันไปไหนละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่
เศร้าเถอะ
อ้า
ไม่เล่นแบบนี้ไม่ได้หรอ
อ้าวพี่เหนือเสียวพี่เหนือตามตามตาม
มาตามพี่หน่อยมาตามพี่หน่อยมา
งั้นหนูถอย
พี่เหนือไปตามตามพี่เหนือมันหลบมันมันรอยเท้ามันอยู่แถวนี้นะเราเรารีบหาสีแดง
เดี๋ยว
เล่นแบบเอิมอะเล่นแบบอื่นได้ไหมน้ำตาไหลแล้ว
น้ำตาไหลแล้วสงสารนะสงสาร
พี่เหนือเอาออกตรงไหนคะ
หนูไม่เอาเราไม่ได้หรอกน้ำตาไหลแล้ว
อ่าไปไปแล้ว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 
หนูกลัว
มาตามพี่หลามายังไงเราก็ต้องรอด
ตามพี่ตามพี่ตามพี่มา ตามพี่ไป
อ้าว มีทางตันเหรอ
ไปไหนไปไหน
เฮ้ย
หนู
มาตามพี่นาสิ
หนูกลัว
พี่ไหนอยู่ไหน พี่ไหนอยู่ไหน
สีย่านให้อย่างเนาะ
พี่ไหนอยู่นี่
อืมหนูไม่เล่นไม่ได้หรอหนูน้ำตาไหลแล้วเนี่ย
มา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 ตรงนี้มาตรงนี้ เร็ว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 ก่อนที่มันจะมาอ่าเดี๋ยวพี่ดา
เอาไปไหนไปไหนตามพี่ไป โน้เราไม่มีสีชมพูต้องไปหาสีชมพูหรือเปล่าเนี่ยมันถึงจะเปิดได้
อย่ามันมาอยู่
ไหมไหมเสียงมันมาเหรอ
เสียงมันมาเหรอ
มันใกล้ๆนะ
อยู่ไหนไม่มี ถ้ามันมาแม่ว่ามันจะต้องมีแบบเหมือนว่าเออไปเลยเดินไปเดินไปไปหาแป้ง
เร็ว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 เดี๋ยว
เอาออกก่อนเอาออกโอเค
น้องนาราอาตามพี่นามา
ตามไปตามไปแล้วแล้วตามพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันจะมาเป็น อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป
ไม่
เอาพี่ไปไหนแล้ว
น้องละ
พี่ไปไหนพี่ไปไหน
เออ จะอยู่ตายอย่างโดดเดี่ยว
โอ้ยเนี่ยดูซิไม่ดูแลน้องเลยไปแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปตามพี่ไปพี่อยู่ไหนพี่ไปหลบอยู่มุมไหนเนี่ย อืม
มา
อ่าป่าป่า
มาตามพี่หนะมา เราไม่ต้องย่านเอียง
อืม
มาฝั่งนี้อย่าเลย
พี่หนาทิ้งน้องอย่าทิ้งน้องอย่าทิ้งน้อง
น้องเลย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 
มันมันเท้า
อย่าทิ้งน้อง
เอาไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นมา
มัน
มาแล้วโลกเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เร็วเพื่อน เร็วเพื่อน
อ่าหลบก่อนหลบก่อน
เบคอน เบคอน มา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 นี่ มานี่ นี่
เข้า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 มุมนี้เข้ามุมนี้เข้ามุมนี้
ไปแล้ว
เข้ามุมเข้ามุมนี้เข้ามุมนี้
เอ้ยมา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 อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หยุดก่อน
ไปไหนไปไหนจะไปไหนจะไปแล้วแล้วแล้วอยู่นี่อยู่ตรงนี้ยังไงเข้าไปเข้าไปลาลาเข้าไปลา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 
มันอยู่ไกลพี่เหนือ
มันไปแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้วรอยเท้าไปแล้ว
มาเลย เก็บเลย
มันกินคนอื่นไปละ
มามานี่ มานี่ มานี่
ไหนไหนไปไหน ไปไหนไปไหนต่อ
เดี๋ยวหายไปไหน
พี่เหนือหายแล้วพี่เหนือหาย
ซิกซิก
หายหัวไปไหน
อืมพี่เหนือหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ยมันอ้าวเพื่อนกำลังเต้นกันเต้นเต้น
เขาบอก ไปตามเขาไปเขาบอกอะไร
เขาบอกว่าอะไร
โยโย่
โยโหเลยนี่
และนี่คือเสียงของเด็กวัด ไปเลยไปเลยไปไปเลย
มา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 
ตามเขาไปตามเขาไปตามเขาไป
ตามเข้าไปตามเข้าไป
ตามเขาไปตามเขาไปได้ละ
ถ้าเขาตายขึ้นมาเราต้องตายนะ
ตามเขาไปก่อน ตามเขาไปก่อนน่าลบลบลบนะ
โอ๊ยตกใจ
เพื่อนเพื่อนจะตายเหรอ
ลบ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 ก่อนลบก่อน
เข้ามาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอยเท้ามันยังอยู่รอยเท้าลบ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 
เดี๋ยว
อ่ะไปไปไป
ใจหนูกินแล้ว
ใช่ใจ น้องกรีดลั่นเลยนะจ๊ะเอามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ไว้มาถ่ายคลิปอยู่
อ่ะไปไปเลยไปเลย
เฮ้ยทุกคนทุกคน พี่เหนือ พี่เหนือพี่เหนือจะตายมาเยอะเรามาดูกันนะจ๊ะ
ไหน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 มันมาอยู่เหรอ
ไหนอะอยู่ไหนอะ
มันมาอยู่เหรอนารา
มันมาอยู่แล้วมัน
อุ้ยแอบไปแล้วไปแล้ววี
ไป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 อุ๊ยอยู่นี่อยู่นี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยนาราดูฝั่งนี้มาฝั่งนี้
อยู่ไหนนารานาราคุณถูกจับแล้วอ่ะเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ตื่นเต้นใช่ไหม
เยี่ยมสุดๆไปเลย
สรุปตุยพร้อมๆกันเลยใช่ไหมคะ
สรุปพี่ตุยแล้วค่ะ
สรุปใครตุยก่อน นาราตุยก่อน
นาราตุยก่อนที่เราก็เลยตุยตามเพราะว่าไม่มีเพื่อนเลย
โอเค สำหรับคลิปนี้ bye bye เดี๋ยวเราจะมาแก้ตัวใหม่ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เราเราจะไม่ให้มันตุยเราเด็ดขาด
ใช่แล้ว แล้วเราก็จะกลับไปแก้แค้นมันค่ะทุกคน
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เหนือ
แล้วน้องนารา
ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบา
bye bye ค่ะ
ย ไปแล้วว้า
ผีมาลองกองแกง
พี่มานาราปะปะไปกันไปกัน
หนูไม่เอา
let's go.